อ่ะโอเค สวัสดี สามพันห้าร้อย นะคะอ่ะสำหรับใคร นะคะที่รอแม่เห็นหนูไหมเห็นค่ะเห็นเห็นนะคะเห็นนะอ่ะสำหรับใครที่รอรัฐบาลวันนี้เข้าไปรอได้เลย standby รอได้เลย นะคะบ้านฟองทองเป็นอาฟองทองเนี่ยเป็นลาอาเป็นกลุ่มสำรองเจนะคะแต่ใครที่อยู่ในกลุ่ม Vip คุณได้เลขก่อนแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะอ่ะหนูขออนุญาตเปิดที่ตัวแรกวันนี้นะคะหนูขออนุญาตทำมาหากินสักสิบนาทีใครรอได้ นะคะหนูขอบคุณมากๆใครรอไม่ได้จิ้มลิงก์เข้าไปขอแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะหนูขออนุญาตเปิดที่ตัวแรกแม่ ตัวนี้จะเป็นสบู่ นะคะสบู่ของหนูเอง อ่ะพี่เห็นหนูไหมคะเห็นจ้าขอบคุณค่ะ ได้ได้รับของแล้วค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเมื่อวานปังทั้งเลยทั้งลาวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปังมากขอบคุณทุกออเดอร์ขอบคุณทุกการอุดหนุนขอบคุณทุกการ support นะคะ อ่า อ่ะตัวนี้จะเป็นสบู่ของหนูเองกล่อง black สีดำแบบนี้นะคะฟองมนตราใบเจ๊ฟองเบียร์นะคะในส่วนผสมของสบู่นะคะจะมีส่วนผสมของโสมขมิ้นและก็ทองคำแม่เห็นทองคำไหมแม่อันนี้เป็นทองคำแท้นะคะบางคนบอกแม่แม่ไปเอาทองคำจากไหนนะคะไปเอามาตามอ่ามาจากวัดตามลูกนิมิตหรือเปล่าบ้าเธอบับกรรมนะฮะอืม ใครที่มีปัญหารอยดำรอยแดงหน้าไม่กระจ่างใสหน้าหมองคล้ำนะคะอันนี้ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆและสบู่หนูมีเลขที่จดแจ้งนะไม่ต้องกลัวแม่เอาเลขที่จดแจ้งหนูไปเช็คเช็คได้นะคะมีเลขที่จดแจ้งเอาไปเช็คได้เลย นะคะเอาไปเช็คได้ใครรับสบู่ปกติสบู่หนูปล่อยให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งก้อนจะส่งให้ฟรีวันนี้หนูปล่อยให้เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแป้งราคาเท่าไหร่คะไม่ได้ขายนะคะแม่หนูไม่ได้ขายแป้งนะ แม่ผิดเพจป่ะแม่ แม่ผิดเพจป่ะหนูไม่ได้ขายแป้งนะแม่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 สงสัยแม่ผิดเพจเฮ้ยผิดเพจ นะคะ สงสัยแม่ผิดเพจ ฟังนะเวลาเราให้เลข อาการ ซี เอฟ ครั้งนี้จะไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ ใครที่จะเข้ากลุ่มคุณจะต้อง add ไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้น ลูกค้าอย่าทักมั่วถ้าทักมั่วหนูบอกเลยยังไงก็ไม่ได้เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่ม Vip จะต้อง add ไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นใส่ at นำหน้า at บี หนึ่งหนึ่งแปดแปดเป็นไลน์นะคะเจ๊มีเซรั่มไหมไม่มีค่ะ นะคะไม่มีนะอ่ะสบู่หนูขออนุญาตปล่อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีหนึ่งก้อนแถมธูปให้ปกติราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันนี้หนูปล่อยให้หนึ่งร้อยห้าสิบ หอมมากในส่วนผสมของสบู่มีโสมขมิ้นแล้วก็ทองคำตัวนี้ใช้ใช้ได้นานนะเพราะว่าสบู่ค่อนข้างที่จะระเหยและละลายได้ยากนะคะอ่ะมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลยสบู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีใครรับพิมพ์รหัสดอเด็กหนึ่งค่ะพ่อแก่มาแล้วค่ะ ใครรับสบู่รหัสดอเด็กหนึ่ง ใครรับสบู่รหัสดอเด็กหนึ่ง ไม่มีปลายทางค่ะ นะเมื่อวานหนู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 บล็อกไปประมาณร้อยกว่าคนคนที่ไม่โอน เพราะว่าหนูบอกแล้วอย่างเมื่อวานนี้หนูปล่อยจี้พอหนูปล่อยให้แค่เก้าสิบเก้าบาทไม่โอน นะคะคนที่เขาอยากได้มีเยอะมากเลย F มาเล่นๆ ถ้า F เล่นเนี่ยหนูขออนุญาตบล็อกนะคะ เพราะหนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้บังคับอยากซื้อสินค้าหนูหนูไม่บังคับเลย นะคะแม่อย่า F เล่นนะ เพราะว่าระบบมันตัดยอดเนี่ยเวลาบางคน F เนี่ยมัน F F เล่นเนี่ยมันไม่เลิศ แม่อย่า F เล่นนะหนูไหว้แล้วนะใครรับสบู่รหัสดอเด็กหนึ่งค่ะร้อยห้าสิบบาท ปกติร้อยร้อยเจ็ดเก้านะส่งให้ฟรีค่ะโอนแค่ร้อยห้าสิบบาทไม่ต้องโอนค่าส่งมาให้หนูนะ อ่ะ ต่อมาตัวนี้เลยกำไลสิบสองนักษัตร หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภใครตกปีชงตกปีแย่ นะคะด้านหน้ากำไลนะคะจะลงนะคะเป็น เป็นพิมพ์เลยเป็นลายเลยนะทั้งสิบสองปีเลยสิบสองนักษัตรเลยนะคะชวดฉลูขานถอกมะโลงมะสิงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลกำไลสิบสองนักษัตรนะคะด้านในงานนะคะเป็นงาน paint ด้วยเพนมีมีลายด้วยนะอ่ะกำไลสิบสองนักษัตรเป็นงานชุบทอง สิบแปด เค นะคะ ใครรับกำไลสิบสองนักษัตรดอเด็กสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีระบบดูดไหมมีระบบดูดค่ะพิมพ์รหัสได้เลยตามที่หนูแจ้งตามที่หนูบอก นะคะ ใครรับ กำไรสิบสองนักษัตรปีชงตกปีแย่ทำอะไรติดติดขัดขัดนะคะบูชากำไรสิบสองนักษัตรงานชุบทอง สิบแปด เค ด้านหน้าปัดกำไรนะคะจะเพ้นงานแบบทั้งสิบสองนักษัตรเลยนะคะชวดฉลูขันทองมาลงมาสิงมาเมียมาแมวอกละกาจอกุลนะคะร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรีใส่แบบนี้เลย ใส่คัดเข้าไปที่แขนแบบนี้เลยแล้วก็บีบได้เลยแบบนี้เลย กำไรสิบสองนักษัตรร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรีรหัสดอเด็กสองนะคะ ต่อมาคนถามจี้เยอะมาก จี้องค์พ่อพระพิฆเนศใครมาไม่ทันฮานอยจิ้มเข้าไปลิงก์ที่หนูปักหมุดไปขอได้เลยนะคะ จี้องค์พ่อพระพิฆเนศข้างในเป็นเนื้อโลหะ และเป็นงานกรอบทอง สิบแปด เค นะคะ เออพัดลมสั่งได้ยินเสียงพัดลมเนาะอ่ะโอเค นะคะด้านในเป็นเนื้อโลหะและเป็นกรอบทอง สิบแปด เค บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศช่วยในเรื่องของความสำเร็จและโชคลาภ